กรอบกับตรงนี้ครับนี่ครับ 3,450 3,500 ถึง 3,100 และในสัปดาห์ที่ผ่านมา ถ้าจำกันได้ผมก็ยังคงรักลุ้นแดงลุ้น sideway อยู่ก็มาแล้วครับ สัญญาณแดงมาแล้วครับ แต่อย่างที่ผมบอกว่าช่วงนี้ผมลดความน่าเชื่อถือของแท่งเทียนลงไปบ้าง คือไม่ได้เชื่อแบบเชื่อจนแบบโอ้ยราคาแดงมาแล้วจะต้องลงแน่ๆสัปดาห์หน้าช่วงนี้ผมจะไม่ค่อย เชื่อแท่งเทียนมาก แต่การที่มันแดงมาตอนนี้ผมถือว่าใช้ได้ เพราะอะไร เพราะเราลุ้นนี่ไง ถ้าเกิดว่าเป็น week เนี่ยกรอบมันจะมี 3,000 ถ้า week นะ 3,450 ถึง 3,250 นี่คือกรอบ week ซึ่งสิ่งที่ผมลุ้นอยู่ก็คือขึ้นไปข้างบนแล้วก็ short แล้วก็กลับลงมาขายข้างล่าง นั่นคือที่สิ่งที่ผมลุ้นกับ week มาแล้ว มันก็เลยการที่มันแดงในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามันเป็นผลดีกับผม แต่ถามว่าจะไปเชื่อขนาดว่าเอ้ยสัปดาห์หน้าจะลงต่อเลยเพราะว่า week แดงมาแล้วจะต้องลงต่อเลยสัปดาห์หน้าผมก็ ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ติด sideway ผมไม่ค่อยอยากเชื่อแท่งเทียนมาก แต่สิ่งที่มันกระทบและมีผลต่อกันก็คือผมเล่น sideway เพราะฉะนั้น ช่วงนี้เล่น sideway ช่วงนี้กลับตัวแบบนี้ เล่นกับหมายถึงเล่นกับ week นะครับ หมายถึงหักเราภาพเล็กๆ เราไปหาจังหวะไล่เทรนใน time frame เล็กๆ แต่ week ผมเก็ง sideway อยู่ เพราะนั้นตอนนี้สิ่งที่เราเจอในภาพเล็กๆ ก็คือ day ก็ลงอยู่ 4 ชั่วโมงก็ลงอยู่ถูกป่ะ เพราะนั้นเราก็ไล่กันได้ ใครเล่นสั้นๆ ง่ายๆ เอาตรงนี้เลย แนวรับ 3,250 เป็นเป้าเลยครับ เป้าหนึ่ง ในการที่มีเป้าหนึ่ง แสดงว่ามันต้องมีเป้าสองและเป้าสามถูกไหม แต่เป็นเป้าหนึ่งใครเล่นสั้นๆ ไม่กล้าถือเยอะไม่กล้าถือนานเอาตรงนี้ก่อน มาลุ้นขายที่ 3,250 ก็ได้ครับ เป็นเป้าแรกในการขายของเรา ถ้ามาถึงนะ in case ว่าถ้ามาถึงก็ขายไปก่อน แต่ถ้าเกิดใครอยากถือยาวหน่อยก็จริงๆอ่ะรับถัดไปจะมีอยู่ที่ 3,100 แต่ว่ามันก็ยังไม่หลุดไง ถ้ามองจากวีคเนี่ย 3,250 ยังค่อนข้างแข็งแรงเพราะทดสอบมาแล้ว2ครั้งแล้วก็ยังไม่ผ่าน มันอาจจะทดสอบตรงนี้แล้วกลับขึ้นไปเลยก็ได้ ก็เป็นไปได้ถูกป่ะ แต่ว่าผมก็ยังคงมองแหละว่า 3,250 เป็นแนวรับที่น่าสนใจแล้วก็ยังคงมองว่า มีโอกาสจะหลุด เพราะเดือนลึก เพราะนั้นตอนนี้ไม่มีอะไรเยอะครับ อย่างที่คุณเมิร์ฟบอกเลย เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมเพราะมัน sideway อยู่ ผมก็จะยังคงรอ 3,250 แล้วก็อาจจะมี ในใจเล็กๆที่ลุ้นถึงสัก 3,200 ด้วย ก็แค่นั้นเอง เหมือนเดิมมา3เดือนแล้วครับ และยังยึดมั่นในสิ่งนี้อยู่ เหมือนผมมองแล้วเหมือนภาพใหญ่มันยังพักไม่เต็มที่อ่ะ คือผมมองว่าเดือนมันยังไม่เต็มที่อ่ะมันยังแบบ3,100มันยังมีอ่ะแบบขอสวิงสักทีนึงแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นก็ได้ไง อันนี้คือการมองจากมุมของภาพใหญ่นะ แต่ภาพเล็กๆก็ต้องไปดูว่าสนับสนุนกันหรือเปล่า4ชั่วโมงมีแก็ป ที่ยังไม่ถูกเคลียร์ โอกาสเคลียร์แก็ปมีไหมครับผมไม่ยึดติดครับไม่ยึดติด ไม่ยึดติด คือจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้คือ เอาสุดท้ายอ่ะท้ายสุดวันหนึ่งมันก็ต้องลงกลับลงมาถูกปะ เราเห็นราคาทองขึ้นมา2ปีแล้วถึงวันหนึ่งยังไงการลงมา 3,000 2,800 2,600 ผมว่ายังไงมันเกิดขึ้นได้ เพราะนั้นถามว่าด้วยความน่าจะเป็นตรงนี้แล้ว มันจะเรียกว่ามันมาเคลียร์หรือว่ามันควรจะลงตามที่ ถึงจุดจุดหนึ่งที่มันควรจะลงแค่นั้นเอง ผมไม่ได้ยึดติดว่ามันจะต้องลงมาเพราะไอ้แก็ปตัวนี้ที่คุณไอ้น้ำ พูดถึงถูกปะ ผมไม่ได้หมายความแบบนั้นแต่เมื่อราคาสูงเกินไปมากๆยังไงวันหนึ่งมันก็ต้องพักฐานผมมองในสิ่งนี้มากกว่า แต่ถ้าจะบอกว่าลงเพราะว่ามีแก็ปนะอันนี้ผมไม่ได้เชื่อครับ โอเคก็เอาเป็นว่าถ้าภาพสั้นๆสำหรับวีคนะครับผมยังคงมองการ sideway กรอบมันจะแคบกว่าเดือนอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามองด้วยเดือนมันก็เลยทำให้ผมค่อนข้างที่จะมารับถึง 3,100 แหละแต่ว่าเอาใกล้ๆสั้นๆก็ ทยอยขายกันก่อน นะครับทยอยขายกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยหาจังหวะ นะครับ